เรื่องของหนู หนูเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีความฉลาด มีฟันแทะคู่หนึ่งด้านหน้าสำหรับแทะอาหารและสิ่งต่างๆ หนูขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ง่าย เคลื่อนไหวเร็ว และหลบซ่อนตัวเก่ง หนูมีหลายชนิด เช่น หนูนา หนูพุก มักพบตามเรือกสวนไร่นา ใช้หญ้าทำรัง คอยกัดกินพืชผล หนูบ้านชอบปีนป่ายอาศัยตามหลังคาบ้านเรือน ยุ้งฉางในชุมชน หนูท่อ พบตามตลาดสด ท่อระบายน้ำ และใต้ถุนบ้าน หนูริ่ง เป็นหนูขนาดเล็ก พบทั่วไปตามไร่ถั่ว ไร่ข้าวโพด ส่วนหนูตะเภา มีขนาดอ้วนป้อม มักใช้ในการทดลองทางการแพทย์ หนูชอบกัดแทะพืชไร่ และข้าวของ ทั้งยังเป็นพาหะนำโรค